นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อนดิจะไปเที่ยววันอาทิตย์นี้แล้วยังไม่ได้เก็บกระเป๋าเดินทางเลยทุกคนนี่วัน อะไรแล้วนะนี่วันอังคารละนะหันษา นะ อันเนี้ยหันษากินข้าวแล้วนะป้าเอามาส่ง แต่ไอ้จ่อยยังไม่ได้กินเนี่ย กินหนมไหม กินหนมไหมงั้นแม่เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะ เราจะเก็บห้องเสร็จ ฮะงั้นแม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะ ดูมัน หันษา หยุดไหม ไอ้จิ๋วไอ้ใจ พาเพลิน พาเพลินหันษา หยุดนะไอ้จิ๋ว ดูมัน หมาอยู่ไหนวะ พาเพลิน เพลินเริ่มอารมณ์ขึ้นละ หยุดหยุดหยุด ยังนี่ทำเป็นเลียน้อง เดี๋ยวมันก็เองอีกขามันยิ่งไม่ดีอยู่ ฮะ อีตัวแสบนี่ก็ไม่รู้ตัวเลยว่าขาจะหลุดตอนไหน ยัง อยู่ตรงนี้เลย เยี่ย หยุด ฟังมากฟังมาก เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเดี๋ยว พาเพลินฟังแม่ไอ หันษานั่งลงไปหยิบแครอทมาให้แม่เร็ว ไป ลุกไป หันษาอยู่เฉยๆนะคอยพาเพลินเอาแครอทมาให้แม่ในตะกร้าแครอทในตะกร้าเร็วเร็ว แครอทแครอทแครอทในตะกร้า นู่นน่ะในตะกร้าเอามาเร็ว แครอทนั่นน่ะ แครอทในตะกร้า ไปหยิบแครอทมา เนี่ยเอาไหมแกะแล้วเนี่ยเร็วหยิบแครอทในตะกร้ามา yes กลัวแต่จะไม่แกะ หยุดหยุดอย่าโดดจิ๋ว หันษานั่งลงนั่งลงนั่งลงหันษานั่งลงนั่งลง คอยหันษาคอยนั่งคอยคอยนะหยุดนั่ง คอย คอย อ้าว อืม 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 ไป ไปเลยเตรียมลง ว้าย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 เอาไว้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  โอ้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 ทับกันแล้วทับกันแล้วทับกันแล้วไหนพี่เพลิร์นเอาอะไรมาให้แม่พี่เพลิร์นเอาอะไรมาให้แม่โอ้อ่ะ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 โอ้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 แม่ไปกินข้าวมา ไปนั่งกินกาแฟร้านเพื่อนมาด้วย โอ้ยโอ้ยไหนนั่งลงดีๆคอยกับทั้งคู่ดิคอยดิหันษาคอย หันษาคอยก่อน คอยก่อน อ่ะพาเพลินก็ได้พาเพลินคอยที่คอยตรงไหนคะพาเพลินคอยตรงไหนคอยดีๆ คอยก่อน คอยคอยเดี๋ยวแม่คอยเองแล้วกันเดี๋ยวแม่นั่งคอย แม่นั่งคอยเองนะได้ไหม ได้ไหมคะ ได้กลิ่นใช่ไหมได้กลิ่นซันนี่ใช่ไหมได้กลิ่นหมาเพื่อนแม่โอ แม่ไปหาน้องซันนี่มา เนี่ยเอาวัววัววัว โอ้ ชอบเสียงจิ๋วมันร้องอ่ะพาเพลินนะอ่ะ น้องก็ร้องไปพี่ก็ดึบแม่ เออ พอเดี๋ยวน้องขึ้นดึบมั่งอ่ะคอยขอเข้าห้องน้ำก่อนปวดฉี่ เดี๋ยว นะคอยนะเดี๋ยวจะออกมาให้ขนมค่าแม่ไปกินข้าว <laughs> เห็นไหมว่าแม่โหให้ขนมลูกทั้งวันคอยก่อนคอยพาเพลินนั่งหันษาคอยหันษาคอย หันษาคอยก่อนคอย คอยหันษาต้องสควอตบ่อยๆเก่งมาก ท้องให้คนละเม็ดพอเมื่อกี้เท้าลูกโถมใส่โอ้นั่นไงหันษาไม่เอาอ่ะ ไปนั่งลงใหม่สิคอยไม่หยุดหันษาคอย คอยก่อนนั่งลงนั่งลงคอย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 เก่งมาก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  น้องก่อนน้องคอยเดี๋ยวก่อนให้น้องก่อนน้องคอยเมื่อกี้อ่ะไปเชิญแยกย้ายเดี๋ยวลงไปกินข้าวกันตอนเย็นนะคะ รักกันเหลือเกิน นี่โอ้โหนอนดมดากกันเลยนี่ นี่ พี่เพลินอ่ะหายใจดัง พี่เพลินรับแขกเหนื่อยใช่ไหม วันนี้เพื่อนป้ามาไงรับแขกกันอยู่ข้างล่าง เนี่ยแล้วน้องจิ๋วลุกขึ้นมาทำอะไร จะเอาเหรอตัวเนี้ย คิดว่าจะหลับแล้ว เอาเหรอ ดูตาดิ อ่ะ ให้ เสียงแม่ กับพื้นเนี่ยมันก็เลยดังเหมือนฟุดฟุด สัมผัสหูดีมาก พี่เพลินนอนไปค่ะแม่ไม่กวนละนอนนอน เพิ่งขึ้นมาเหนื่อยวิ่งคาบชามรับแขก ไอจิ๋วด้วยเอา มาแล้วไหม ไปนอน ไปนอนได้แล้วแม่จะขึ้นมาถ่ายอะไรแค่นี้แหละไปนอนไปนอนนะ